กลับมาคุยกันต่อนะคะกับฟ้าใสบายสิริวัลวันนี้วันที่หกแล้วเนาะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่วง แปดโมงถึง แปดโมงครึ่งเราจะมีแขกที่มาได้จากทั่วประเทศเลยแล้ววันนี้แขกของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งที่นั่นก็มีสถานีของกองทัพอากาศที่เป็น เอฟ เอ็ม อยู่ตรงนั้นด้วยเชื่อว่าหลายๆคนจะได้ฟังเนอะเราทักทายกันตรงนี้เดี๋ยวเราจะทักทายผ่านคนบุรีรัมย์เลยดีกว่าและอยู่ตรงนั้นด้วยคุณธัญวลัย ทัศนะสนวิจารณ์ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลเก๋ไก๋มากเลยที่น่าเก๋ไก๋กว่านั้นค่ะเธอเป็นอะไรนะประธานสมาพันธ์ที่ S เอ่อที่ของ SME ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ที่เชิญเธอมาคุยวันนี้เราอยากรู้ด้วยว่า SME ในต่างจังหวัดเขาปรับตัวกันยังไงในช่วงสองปีโควิดที่ซัดกระโหมโหมกระหน่ำเข้ามาและทำท่าอาจจะต้องเป็นลองโควิดในขณะที่เทคโนโลยีก็เข้ามาด้วยคนค้าขายแบบเดิมๆอ่ะจะเดินกันยังไงดีสวัสดีค่ะคุณยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายผู้ฟังหน่อยแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ พี่พี่ยิ้มนะคะ คนทั่วทั่วไปก็ถ้าเรียกชื่อเล่นก็จะรู้จักกันในในแถบทางบุรีรัมย์นะคะ พี่ยิ้มชื่อธัญวลัยทัศนสนวิจารณ์ เป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็เพิ่งเข้ามารับวาระได้ประมาณไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะ เออใน
หมาดๆเลยนะแต่ที่รับตำแหน่งมานานก็คือเจ้าของร้านอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ครัวผักกาดค่ะ
บัวประกาศขนมไทยและเบเกอรี่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้คุณยิ้มเนี่ยเมื่อก่อนในอดีตทำงานในภาคเหมือนเป็นองค์กร
ใช่
เอ็น จี โอ เนาะ
ใช่
ทำงานยังไงคะอธิบายงานสั้นๆในอดีตให้
ใช่ค่ะ เอ่อตอนที่จบใหม่ๆเนี่ย ที่เออพี่พี่จบที่มหาลัยเกษตรนะคะเอ่อทางด้านคหกรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ไปสมัครงานกับคุณมีชัย ก็ไปทำงานเป็นลักษณะของค่ายผู้อพยพอยู่ที่เกาะโพ แล้ว ประมาณปีหนึ่งก็ย้ายมารับผิดชอบเรื่องวางแผนครอบครัวที่โคราช ก็เป็นลักษณะวางแผนครอบครัวเพียวๆเลยค่ะ
ยุคนั้นฮิตเลย
แล้วทำหมันชายในช่วงนั้นกำลังกำลังบูมเรื่องหมันชาย
ค่ะ
พออีกสองปีก็ย้ายมาประจำอยู่ที่ นางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ก็ทำในเรื่องของเอ่อเขาเรียกผสมสารค่ะ เกษตรผสมผสาน แล้วก็มีเรื่องของโภชนาการในหมู่บ้าน เรื่องของการถนอมอาหาร เรื่องของเอ่อการรับแขกบ้านแขกเมือง หรือแม้กระทั่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการผสมผสานทั้งหมดนะคะ ค่ะ
โอ้ต้องบอกว่ากี่ปีแล้วนะคะถ้าย้อนไปปีนั้น
เอ่อปีสองแปดค่ะ ปีสองแปด
ปีสองห้าสองแปดถ้าเราจำกันได้เนอะตัวปุ้มเองนี่กระโดดเข้าไปอ่านข่าวตอนปีประมาณสามสองจำได้เลยว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ผู้อพยพลี้ภัยประเทศเพื่อนบ้านข้างๆเราก็ไหลเข้ามาเยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องการคุมกำเนิดเป็นคำใหม่ๆที่ดรมีชัยท่านนำเข้ามาในประเทศไทย
ใช่ ใช่ ค่ะ
เป็นการเชื่อมโยงกับอนาถศาสตร์ประชาชาติยุคนั้นคนจะล้นโลกแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าประเทศไทยกำลังเริ่มมีปัญหา
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะเราเข้าสู่อะไรนะ
ค่ะ
คนสูงวัยเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อัตราการเกิดลดลง ไม่ใช่แค่ไทย
ค่ะ
ญี่ปุ่นเจอแล้ว แล้วหนักด้วย แต่ข้อได้เปรียบเนี่ย คนสูงวัยญี่ปุ่น เขาอายุมาก แต่เขาก็มีตังค์มากตามไปด้วยค่ะ อันนั้นเป็นสิ่งที่เราพูดถึง
ค่ะ <laughs>
แล้วล่าสุดข้อมูลคือ ปรากฏว่าวันนี้พอเปิดปีมา ในรอบปีที่แล้ว คนไทยที่มีเงินฝากเกิน หนึ่งล้านบาทเนี่ย มีอัตราบัญชีลดลงไปอีก แต่คุณธัญวลัยเนี่ยเป็นคนที่สู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองตลอด
โอ้
ค้าขายแรกๆทำอะไรคะ
อ่าตอนที่ปีสุดท้ายอะค่ะที่จะลาออกเนี่ยก็คือมาเปิดร้านเสื้อผ้าแบบพื้นเมือง ในเวลาว่างก็คือช่วงเย็นของเลิกงานแล้วก็วันเสาร์ครึ่งวันกับวันอาทิตย์ เต็มวันแต่ตอนนั้นเราตกลงกับร้านค้าว่า เราอะจะอยู่ที่ละสองปีเท่านั้นเพราะนั้น เราจ่ายเงินสดแต่เวลาเรามีเราย้ายเนี่ยเราขอคืนตอนนี้ทางร้านเนี่ยดีมากเลยเขาก็บอกโอเคไม่มีปัญหาพอเราจะเลิกเนี่ยเราก็ยกไปคืนได้หมดเลย แล้วแล้ว
คือพี่ยิ้มตอนที่ยังช่วงทำงานอยู่เนี่ย เธอไม่ได้ทำงานอย่างเดียว เธอทำทั้งงานประจำ เธอทำทั้งอาชีพเสริม เรียกว่าเป็น เป็นคนที่ทันสถานการณ์นะพิมพ์นะ เพราะฉะนั้นวันนี้พอเจอวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
เจอวิกฤตโควิด พี่ยิ้มผ่านมายังไงสองปีเนี้ยที่ผ่านมา
ค่ะ คือตอนแรกเราก็ตื่นตระหนกนะคะทุกคนตื่นตระหนกก็กลัวว่ายังไงแต่ทุกอย่างในร้านเนี่ยเราก็เตรียมตัวรับสถานการณ์ว่าเราจะทำอะไรเพราะนั้น เอ่อตู้พื้นเราเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อหมดเราเขียนเลยว่าคือห้ามจับ เอ่อตู้เตอร์อะไรของเราเนี่ยคือให้ทุกคนต้องทำความสะอาดมือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเราเราเปิดมาก่อนโควิดเนี่ยประมาณสามสิบ สองปีนะคะ เอ่อ ทุกคนเนี่ย รู้ว่าเราเนี่ย เป็นร้านที่มีคุณภาพเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่เราก็จะเน้นในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเพราะนั้นเครดิตตรงเนี้ยเราดีมาระดับหนึ่งแล้วแล้วเรามีเพจครัวผักกาดด้วย
อุ้ยทำเพจด้วย
ครัวผักกาด
เพจนี้ทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทำเพจครัว ประมาณได้ ตอนนั้นดิฉันเป็นอาสา ไอ ซี ที นะคะของมสธ ก็อาสาในเรื่องของให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็เด็กๆอะค่ะในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็สอนให้ฟรีค่ะไม่ได้เก็บเงินแล้วก็เลยทำเพจตรงนั้นขึ้นมาเป็นเหมือนกับสอนด้วยแล้วก็ทำเองด้วยตอนนั้นก็ให้ลูกทำค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นสอนลูกทำค่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
เราก็ทำเพจมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยคนเราไม่ได้
โทษนะคะ คุณพี่ยิ้มกระโดดลงออนไลน์ก่อนที่เขาจะฮิต
ค่ะ
เอ่อ ออนไลน์ เรียกว่าทำ ทำก่อนแล้วนะที่เขาดังมากเลยตอนนี้พิมรี่พาย พี่ยิ้มทำก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่พี่ไม่เก่งในเรื่องการตลาดเลยเออ
ค่ะค่ะ
ค่ะพี่ก็แบบแนวแบบดิบๆเดิมๆยิงแอดก็
ค่ะ
แบบไม่กล้ายิงก็ยิงได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อใช้ลักษณะคือใช้ปากต่อปากแล้วเอ่อ
ค่ะ
สินค้าเราเนี่ยกระจายไป เรียกว่าเกือบทั่วประเทศไทยที่คนรู้จักเพราะฉะนั้นร้านเราอยู่เล็กๆก็จริงเนี่ยลูกค้าที่มาเนี่ยก็จะขับรถวนหาจนเจอค่ะเพราะเราปักหมุดไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วบางส่วนตอนโควิดเนี่ยที่ดีอย่างหนึ่งก็คือในจังหวะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยขายกันไม่ค่อยได้แต่ที่ร้านเนี่ยกลับมียอดขายเพิ่มขึ้นเป็นเหมือนกับ
อ๋อ
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเท่าตัว แล้วของบางวันเนี่ยแทบไม่มีจะขายเพราะทำไม่ทันส่งไปต่างจังหวัดส่งไปกรุงเทพแม้กระทั่งเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ สั่งให้เราส่งไปโอนเงินไปคนอาจจะตุนสินค้ามั้งคะก็เลยสั่งเราเยอะหน่อย อืมก็
ขายขายอะไรคะพูดมาถึงตรงเนี้ยหลายคนสนใจแล้วว่าขนมไทยที่ว่านี่มันคืออะไร
อ๋อพี่ทำขนมไทยอยู่เริ่มแรกเริ่มเริ่มแรกเนี่ยนะคะเปิดร้านเป็นอาหารจานเดียวก่อนเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีทักษะในเรื่องของอาหารคาวก็เลยเปิดเป็นร้าน
ค่ะ
อาหารก่อนแต่มีความรู้สึกว่า มาห้าคนห้าอย่างเนี่ยทำไม่ทัน
อาหารตามสั่งโอ้
แล้วก็ ขยายยากมากเลยพี่ก็เลยเริ่มเอาขนมเข้ามาเพราะว่าตัวเองสนใจขนมตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ยายคุณยายสอนตั้งแต่เด็กแต่แต่ไปเรียนคหกรรมด้วย
ค่ะ
สอนด้วยแล้วก็ยังทำเองก็ทำแจกเพื่อนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเปิดร้านก็เริ่ม
มาจากแถวนี้ก็ได้ด้วยนะคะ <chuckles> แถวเล่น
ค่ะ ได้ได้ค่ะเอ่อ
<chuckles>
เริ่มเริ่มเริ่มแรกเนี่ยคือเรามีเตาอบเล็กๆเองนะคะก็ขายหม้อแกงขนมหม้อแกงกับตะโก้ก่อนกับวุ้น
ค่ะค่ะ อ๋อ
หม้อกลุ่มวุ้นค่ะ ก็ขายเล็กๆน้อยๆแล้วก็คู่กันกับอาหารคาวค่ะ
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยนี่เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดขายแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็เอ้ยทำเป็นลักษณะของฝากที่มันเก็บได้ยาวขึ้น
อ่า
แล้วก็เริ่มเริ่มเพิ่มเพิ่มในเรื่องของเบเกอรี่เข้ามา
อืม
ตอนแรกก็คือมีขนมปังด้วยนะคะไส้ต่างๆเยอะแยะเราก็แนวรุกเลยค่ะไปตามแบงก์
อ่า
<coughs> ไปตาม <coughs> ร้านต่างๆนะคะตอนประมาณสามโมงครึ่งเนี่ยแบงก์ก็จะหิวแล้วเราก็หิ้วตะกร้าไปเลยค่ะ หมดค่ะหมดทุกไปสองสองแบงก์เองก็หมดแล้วเงี้ย
โอ้พี่พี่ยิ้มนี่เรียกว่า
ก็
Delivery ก่อนที่จะมี Grab มีอะไรอีกนะโอ้
ใช่ ใช่ค่ะก็ไปไปค่ะไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ หมดแล้วค่ะเพราะอีกวันหนึ่งอ่ะพี่ทิ้งเลยไม่ไม่ขายต่อแล้วก็ก็มาตอนหลังมาจับเรื่องขนมปังก็ยังมีปัญหาเรื่องว่ามันเก็บเก็บสั้นก็เลยมาทำเรื่องกลุ่มของเก็บยาวขึ้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
คุกกี้ผลไม้ รวมแล้วก็จะมีเดี๋ยวนะคะ
โชว์ใช่ไหมคะโชว์คือจริงๆถ้าเราฟังพี่ยิ้มเนี่ยเราจะพบว่าสิ่งหนึ่งที่ที่วิธีคิดของพี่ยิ้มเนี่ยเป็นคนที่มีความระมัดระวังในเรื่องรายรับเข้าครอบครัวตลอดเวลา
เดี๋ยวจะ โชว์นิดนึง ใช่อ่ะ
ทำงานมีเงินเดือนประจำก็ไปต่อยอดหาห้องเช่าขายเสื้อผ้าทำอาหารตามสั่งเอาทักษะที่ตัวเองมีพื้นฐานของครอบครัวเดิมๆ
ใช่อ่ะ
พอพอต่อมาพอขยับตัวเองมาเอ่อมีวิกฤตก็ไม่ห่วงเอาความเป็นจิตอาสาด้วยที่ถูกปลูกฝังตอนเริ่มทำงานก็มีความรู้เรื่อง
ใช่อ่ะ
ไอ ซี ที เนอะสมัยก่อนเราจะเรียกคำนี้หรือ ไอ ที ก็ไปสอนเขาสอนเขาก็เลยเป็นจังหวะที่สร้างเพจของตัวเอง
ค่ะ
ฟังดูพี่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้มองประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเป็นหลัก
ถูกค่ะถูกค่ะ
เรา เราเรามองภาพส่วนรวมก่อนแต่ดันกลับมาตีมาเป็นประโยชน์ของตัวเองแล้วระหว่างที่ลงไปสอนเขาคนที่รู้จักก็เยอะมากขึ้นใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ถูกค่ะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ตอนหลังก็สอนครัวไทยสู่ครัวโลกด้วยให้กับ
ว้าว
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกับ มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะเป็นอาจารย์พิเศษก็สอน เอ่อเป็นพวกโปรเจกต์ของอาจารย์นะคะแล้วก็ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะสอน ไอ ซี ที ด้วยสอนสีย้อมธรรมชาติสีย้อมผ้าธรรมชาติแล้วก็สอนเรื่องอาหารด้วยเพราะฉะนั้นอันไหนที่พี่มองว่ามันสามารถที่จะมีช่องว่างของเวลาที่จะสามารถออกไปทำงานได้ ก็ทำเลยแล้วก็บริหารจัดการที่ร้านโดยใช้ระบบบัญชีค่ะ ในการจัดการ
ใช้ระบบบัญชีพี่จบอะไรนะคะคหกรรม
พี่จบคหกรรมค่ะแต่
แต่พี่คิดครบเลยอ่ะ
ประมาณ ฮะ ฮะ อะไรนะคะ
พี่คิดได้ครบเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยการทำธุรกิจถ้าเรารู้จักบริษัทข้ามชาติเนอะอย่างอย่างตัวปุ้มเองอะค่ะพี่เคยมีโอกาสทำงานบริษัทข้ามชาติที่เป็น consumer product ยักษ์ใหญ่ เขาให้ความสำคัญกับคำว่า
ค่ะ
financial หรือว่าการเงิน
ค่ะ
เขาใช้คำว่า financial control หรือการเงินควบคุมแต่ถ้ามองหน่วยงานภาครัฐรัฐบาลเองก็จะมีกระทรวงการคลังมีสำนักงบประมาณ ควบคุมรายรับรายจ่ายเนาะ
ค่ะ
อย่างวันนี้เราก็ลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะแต่ละประเทศทั่วโลกก็ตั้งงบขาดดุลเพราะว่าทุกๆประเทศก็ใช้เงินอัดฉีดประคับประคองคนละครึ่งอย่างร้านพี่นี่รับคนละครึ่งด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้รับค่ะเอ่อ ไม่ได้ใช้ค่ะระบบคนละครึ่งเพราะว่า มีเอ่อหลายๆอย่างที่ไม่สะดวกก็เลยไม่ได้
ยังไม่สะดวกเนอะอ่ะเราข้ามไปเรามาคุยเรื่องที่สะดวกต่อถ้าฟังตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้จะพบว่าพี่ยิ้มเป็นคนที่ active มากเข้าไปช่วยในหลายจุดในงานของจังหวัด ดูเหมือนพี่เป็นกูรูหลายๆเรื่องประจำจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาก็ว่างั้นนะคะ
อะไรบ้างที่พี่เข้าไปเป็นจิตอาสาเมื่อกี้เท่าที่เล่าไปแล้ว
ก็ เออพี่เข้ามาก็ ตอนนั้นก็ไป ทำงานในหมู่บ้านโดยที่ยังไม่มีองค์กรที่เอ่อ คือตอนที่ทำงานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เราอยากทำงานพัฒนาตั้งแต่สมัยเราเรียนหนังสือ ตอนจบมาเราก็บอกว่าเฮ้ยเราจะทำงานพัฒนาเนี่ยแต่อาจารย์บอกว่าคุณอย่าไปทำราชการเลยคุณมาหาทำงานเอกชน พอหลังจากนั้นที่ทำได้ห้าปีเรามันมันมันยังไม่ตอบโจทย์ว่าเราเราไปทางที่ที่เราจะทำเราบอกเฮ้ยเรามาทำมาหากินของเราให้มีเงินก่อน แล้วเราก็ค่อยใช้เวลาเนี่ยไปช่วยชาวบ้านดีกว่า ก็เลยเริ่มจากตอนที่หลังจากที่แบบมีช่องว่างของชีวิตนะคะแบบตอนบ่ายๆแล้วเนี่ยเด็กอยู่หน้าร้านเราก็ออกไปตามหมู่บ้านค่ะไปให้ความรู้เขาอะค่ะในเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติบ้างหรือเรื่องของแบบว่าเฮ้ยทำยังไงบรรจุภัณฑ์ควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็สอนเขาบอกเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สอนวิธีการคิดว่าบางทีเขาไปกู้นอกระบบเงี้ยเขาบอกว่าดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งเองก็บอกเขาว่าร้อยละหนึ่งนี่มันต่อเดือนนะถ้าต่อปีมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องให้ให้เขารู้จักคิดอะค่ะแล้วก็บอกว่าให้เขาเก็บเงินด้วยไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้หมดก็ควรจะเก็บสัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเงินที่ได้รับอย่างเงี้ยค่ะ ของพี่ก็ฝึกมาอย่างนั้นตั้งแต่เด็กก็เรื่องของการออมเงินว่าเราต้องออมเงิน ถึงแม้ว่าเอ่อเราจะหมดเราก็ยังไม่เบิกเงินที่เราออมมาใช้เราก็ต้องเอ่อเขาเรียกประหยัดในจุดที่เงินที่เราบอกว่าเราจะอันนี้คืองานคือเงินที่จะใช้เรื่องกินอันนี้คือใช้เรื่องการซื้อของถ้าเราอยากซื้อของชิ้นใหญ่เราต้องทำงานเพิ่มเราต้องทำงานเยอะๆพอตอนหลังเนี่ยไปเรียนมัคคุเทศก์อีกเพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยว
โอ้
ชอบเที่ยว ชอบเที่ยวแล้วก็เอาความรู้จากสิ่งที่เราไปเห็นนะคะเอามาใช้กับคนใกล้ๆตัวบางที
ค่ะ
เอ่อพวก แม่ค้าหรือว่าพวกชาวบ้านเนี่ย เราดูแล้วก็ต้องเราต้องมีการพัฒนาถ้าเกิดเราไปเจออะไรเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็สามารถที่จะบอกเขาได้ เราก็เลยและอย่างหนึ่งเราก็จะมาเก็ตในไอเดียของเราว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาต่อยอดได้เราอาจจะมาผสมผสานมาบูรณาการให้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 มันไปได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดในแนวนี้ก็ไปเรียนมัคคุเทศก์ด้วยก็ได้บัตรบอลมาก็สามารถทำ ในเรื่องของ มัคคุเทศก์แบบฟรีแลนซ์ได้แล้วก็ออกแบบเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาว่าคุณชอบแบบไหนบอกมาเลยไม่ชอบช้อปปิ้งไม่ชอบสัตว์เอ่อชอบถ่ายรูปเอาคุณชอบช้อปปิ้งคุณชอบกินก็ออกแบบเส้นทางให้มันเหมาะกับแต่ละแต่ละเอ่อแขกที่เข้ามานะคะ
แต่ละกลุ่มเนาะความต้องการแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันและจริงๆพอพูดถึงตรงนี้จังหวัดบุรีรัมย์ปีที่ผ่านมาดังมากเพราะว่าน้องลิซ่า
อ่าใช่ ค่ะ
backpink เป็นคนบุรีรัมย์
ใช่ค่ะ
ทำให้ผลร้านค้าที่มียอดขายกระตุ้นเพิ่มขึ้นไหมคะ
โอ้ตอนที่ เอ่อลิซ่ายังไม่ปรากฏ ร้านลูกชิ้นยืนกินเอ่อของเราเนี่ยนะครับพอดีพี่ทำงานให้กับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วย ตอนนั้นเนี่ย เอ่อเรียกว่า ลูกชิ้นยืนกินเนี่ย เกือบตายสนิทเลยเกือบตายสนิทจริงๆปรากฏว่า
ค่ะ
ลิซ่ามาททท ทกจ สภาอุด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวร่วมมือกันรีบจัดการเลยค่ะ ทำเป็นอีเวนต์ เอ่อเอาคุณวูดดี้มาด้วยแล้วก็เอาสื่อของลิซ่าอะไรที่มาประกอบกันปรากฏว่าตอนนี้ฟื้นมาแล้วค่ะตอนนี้เอ่อ เมื่อเมื่อเมื่อจัดลูกชิ้นยืนกินหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า กลุ่มพวกนี้สามารถขายแฟรนไชส์ได้บางคนเนี่ยขายได้ถึงยี่สิบสาขาแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ มีในกรุงเทพด้วยค่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะอืม
อืม
มีอยู่ แล้วก็บางธุรกิจนะคะอันนี้พี่เล่าถึงธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะคะก็จะมีพวกร้านแผงลอยร้านแผงลอยเนี่ยถามว่ากระทบไหม เออเขาปรับตัวค่ะเขากระทบไหมกระทบแต่เขาปรับตัวเร็วมากคือเขาขายออนไลน์ที่นางรองเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเขายอมรับพวกเนี้ยก็คือเอ่อมีเพจของนางรองเองเอ่อว่า pre-order รับส่งสินค้าโดย Delivery ทุกคนปรับตัวหมดเลยค่ะเพราะนั้นในนางรองเนี่ยทุกคนอยู่ได้แม้กระทั่งที่ร้านเราก็อยู่ได้พวกแม่ค้าทุกทุกคนเนี่ยอยู่ได้แต่พอมาวิกฤตมันมีอยู่สองมันทั้งหมดสี่ช่วงใช่ไหมคะช่วงแรกเนี่ยทุกคนขายดีมากพอช่วงโควิดรอบสองเนี่ยเริ่ม เริ่มกลับไปสู่ภาวะปกติเพราะคนเริ่มชินอ่าพอเริ่มเอ่อรอบที่สามก็เริ่มทรงๆเท่าๆกันพอรอบที่สี่นี่รู้สึกว่าหลายๆร้านนี่ เริ่มเริ่มจะมีข่าวว่า จะกลับไป drop ลงไปนิดนึงแต่ทุกคนก็ปรับตัวได้ค่ะปรับตัวได้แล้วพวกแม่ค้านะคะ
คำว่าปรับตัวสำคัญเนาะถามพี่นิดนึงค่ะเพราะว่าพี่อยู่ในกลุ่ม
พวกพวก ค่ะ
SME ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย และเราจะพูดกันอยู่เสมอว่า
ค่ะ
SME เป็นฐานรากที่สำคัญของแต่ละประเทศ แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าใครฟังผ่าน
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า ที่บุรีรัมย์คงได้ยินเสียงพี่ยิ้มและผู้หญิงเก่งของตรงนั้นถามพี่ยิ้มต่อจากประสบการณ์จากการคลุกคลีกับการทำงานจิตอาสา สิ่งเหล่านี้ย้อนกลับมาทำอะไรให้ธุรกิจเราไปข้างหน้าพี่เคยมองไหมคะ
พี่พี่อาจจะเป็นคนที่ ยึดถือแนวในหลวงรัชกาลที่เก้ามา ตั้งตลอดนะคะเพราะทุกอย่างที่ก้าวไปเนี่ยก็คือต้องไม่มีความต้องพยายามที่จะไม่ไม่เสี่ยงมาก พยายามที่ที่จะต้องสมดุลในเรื่องของแบบการลงทุนหรือหรือกำไรที่กลับมาเนี่ยกับการที่เราจะ เสี่ยงเนี่ยเราจะไม่ไม่กล้าถึงขนาดเท่ากับคนบางคนที่เขาทำกัน นะคะ ก็เลยเอ่อ ทำให้ทุกอย่างมัน มันไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการ ทำงานหลายๆด้าน อย่าง อย่างปัจจุบันเนี้ย ในแนวของบุรีรัมย์เองก็ตามเนี่ยกำลังกลับไปสู่รากของของ ประชาชนก็คือชุมชน บุรีรัมย์เนี่ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยคุณเนวินชิดชอบเนี่ยค่ะกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เรียกประชุมก็เอาชุมชนมารวมกันแล้วบอกว่าเราจะเปลี่ยนทิศทางใหม่จาก การท่องเที่ยวเชิงกีฬา โดยเอาชุมชนมาเป็นหลัก แล้วก็ ของกีฬาเนี่ยเป็นของแถม เราก็เลยตอนนี้เราพยายามที่จะผลักดันในเรื่องของชุมชน อย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็เข้าไปในหมู่บ้านจนเจอหมู่บ้านหนึ่งเรียกว่าหมู่บ้านชุมชนแคคตัส รู้จักไหมคะ
เป็นไงคะ
ไม้แคคตัสเอ่อไม้
แพงนะ
ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ค่ะเอ่อเขาเรียกเอ่อไม้อวบน้ำไม้มีหนามค่ะ
แพงนะ อ๋อค่ะ
เป็นอาณาจักรเลยนะคะที่ที่นางรองมีอยู่มีอยู่ชุมชนหนึ่งทั้งหมดอยู่ห้าหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมู่บ้านเกือบสองร้อยหลังคาเรือนทำ แคคตัสเนี่ยค่ะเป็นอาชีพหลักแล้วตอนนี้ พี่ก็เลยมองเห็นตรงนี้พอมีวันหนึ่งพี่บอกว่าเอ้ย
ค่ะ
เราเนี่ยได้โอกาสในการที่มาทำงานให้กับ ส่วนรวมเนี่ยเราต้องเอาตรงนี้เข้าไปเสนอในยุทธศาสตร์พี่ก็เลยได้โอกาสว่าขอให้ภาครัฐอะลงมาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชนนี้ปรากฏว่า
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าใครจะมามาเลยเดี๋ยวพี่พาเที่ยวรอบหมู่บ้านเลย วันนั้น
มัคคุเทศก์ใหญ่
ไม่ได้ตังค์นะคะทำให้เฉยๆก็เลยพาเข้าไปแบบ
<laughs>
ทุกซอกทุกซอย
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาประทับใจมากหลังจากนั้นเนี่ยพวกที่เข้าไปอ่ะทำห้อง YouTube กันอยู่แล้ว คนเข้าไปแบบ
อ๋อ
เริ่มเยอะมากแล้วก็เป็นที่ที่รู้จักกันแล้วเราก็เลย เอ่อทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคุณบดินทร์เนี่ยก็บอกว่าพี่ยิ้มถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมช่วยชุมชน ผมจะทำแผนที่ให้ กับชุมชนในเรื่องของเส้นทางว่ามันเลื้อยไปทางไหนได้บ้างทั้งหมดไอ้หกหมู่บ้านเนี่ยมีเส้นทางไปไหนบ้างแล้วจะทำเป็น
อ๋อ
leaflet ให้ ก็เลย ทำเกือบเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ทำเกือบเสร็จแล้วเราก็เรียกประชุมเอ่อ
ค่ะ
พวกชาวบ้านว่าคุณอยู่ตรงไหนมาปักหมุดเราจะส่งชื่อคุณเอาชื่อนามสกุลแล้วก็เอ่อหมายเลขโทรศัพท์เราจะไปใส่ใน
ค่ะ
leaflet ทุกคนเลย อันนี้คือคือจุดหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือวันที่
อ่า
เอ่อสิบสิบสี่นะคะจะมีการเปิด ตลาดโบราณที่ เอ่อโคกเมืองค่ะเป็น อยู่ติดกับปราสาทเมืองต่ำของบุรีรัมย์ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ได้รับรางวัลโฮมสเตย์ที่หนึ่งของประเทศไทยนะคะถ้ามีโอกาส
ว้าว
ลองเข้ามาค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมน่าสนใจหลายอย่างแล้วก็บรรยากาศก็ดีมาก
อืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
คุณปุ้มลองมาแล้วเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวได้
เออขอบพระคุณมากล่วงหน้าแต่ทีนี้พอเราไล่คุยกันมาถึงตรงนี้เหลือเวลาประมาณ สามสี่ นาทีย้อนกลับมาเหตุผลหลักที่ต้องคุยกับพี่พอได้ยินชื่อคำว่าครัวผักกาดผักกาดเหมือนผักที่เราเจอเจอเยอะมากขนมผักกาดนู่นนี่นั่นแล้วพี่ก็ทำขนมไทยแล้วพี่ก็ต่อยอดว่าขนมไทยมันมีจุดอ่อนเพราะว่าการเก็บรักษาเวลาสั้นพี่ก็ไปทำเบเกอรี่เบเกอรี่ตัวสุดท้ายที่เมื่อกี้พี่โชว์โชว์อีกครั้งได้ไหมคะไอตัวคุกกี้ผลไม้รวมของพี่เนี่ย
ค่ะ
ว่าทำไมมันถึงได้กลายเป็นสินค้าขายดีมันมีเทคนิคอะไรหรือมันมีความน่าสนใจอะไรทำให้ทุกคนยอมรับแล้วอยากทานของพี่คะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะอันนี้พี่พี่พี่โชว์อยู่สองตัวก่อนนะคะเออเอพดีผลไม้ไม่ได้หยิบมาด้วยก็คือแต่จะแพ็กเกจอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
ให้พี่ขายของ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะที่ใช้เอ่อแบบสไตล์แบบ เอ่อ homemade นะคะ
ค่ะ
แจ้งแจ้งเอาอันนี้ผลไม้รวมมา
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอพอเป็นหน้าตาแบบเนี้ยมันก็จะส่งง่ายเนาะพี่เนาะทีนี้เมื่อกี้คำถามของปุ้มคืออยากถามพี่ยิ้มว่าแล้วทำไมคุกกี้ผลไม้พี่ถึงได้ขายติดอันดับมันเกิดจากอะไร
เออ ค่ะ อ๋อเพราะว่าอันคุกกี้ผลไม้เนี่ยเราใช้ผลไม้ของประเทศไทยนะคะ เออเป็น
อะไรบ้างคะ
ก็มีกล้วย เล็บมือนางอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่อย่างนี้นะแล้วก็มีข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตเนี่ยมากกว่าแป้งประมาณเป็นเอ่อ
อ๋อ
มันมันเยอะกว่าแป้งเยอะแล้วน้ำตาลจะต่ำแล้วก็
อ๋อค่ะ
มันได้ความหวานจากผลไม้ที่ใส่นะคะจะมีสับปะรด
อ๋อค่ะ
มีสับปะรดมีมะละกออบอบแห้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็แล้วตามฤดูกาลเลยค่ะตามฤดูกาล
ค่ะ โอ้
ว่า
ทำไมถึงคิดเอาผลไม้ไทยมาทำคุกกี้บ้างก่อนเราจะเห็นลูกเกดเห็นผลไม้ต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ที่อยู่ในคุกกี้
มี เอ่ออันที่หนึ่ง คุกกี้ผลไม้เราเนี่ยบางอันเนี่ยมีความอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
อร่อยจริงๆนะคะ อย่าง กล้วยเงี้ยกล้วยเอาไปอบก็อร่อยกว่า
เนาะสารพัดประโยชน์ด้วยคุณค่า
ใช่มะเขือเทศอย่างเงี้ยก็ได้รสชาติที่ดี
ค่ะ
เอ่อ แต่ผลไม้ของต่างประเทศเนี่ยอันที่หนึ่งต้นทุนก็สูงมาก เราขายราคาอย่างเงี้ยเราขายไม่ได้หรอกค่ะแล้วก็อบเนี่ยมันอย่างลูกเกดเนี่ยอบนี่ไม่ใช่อร่อยนะคะมันจะขม
ค่ะ ค่ะ
อืมมันจะมีความขมถ้าอบมันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบอะแต่พี่ไม่ค่อยชอบอบ
ค่ะ ค่ะ
ลูกเกด
อืม
ก็ ใส่บ้างค่ะแต่ไม่ค่อยได้ใส่มากในในในตัวอื่นนะคะไม่ได้ใส่ของในคุกกี้ผลไม้รวมไม่ได้ใส่
อืม ค่ะค่ะ งั้นฟังฟังดูแล้วเนี่ยพี่ขาเวลาไล่หลังเรามาแล้วล่ะจริงๆถ้าใครได้ฟังตั้งแต่ต้นจะพบว่าได้คุยกับพี่ยิ้มแล้วไม่อยากจบหรอกพี่ยิ้มมีมุมที่น่าสนใจเยอะมากหวังว่าถ้ามีโอกาส
นี่เห็นเห็นผ้าข้างหลังไหมคะ
คือผ้าอะไรคะ
อันนี้เป็นผ้าชาวบ้านนะคะเป็นผ้าชาวบ้าน เออเป็นไหมพื้นบ้านนะคะนี่นี่พี่ขอขายให้ชาวบ้านนิดนึงนะคะ
อ่าได้เลยค่ะสั้นๆเลย
เป็นไหม ไหมไหมเปลือกนอกนะคะชาวบ้านทอมือตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอ่อเลี้ยงตัวอ่อนเลี้ยงเป็นลักษณะฝักไหมแล้วมาสาวเอง แล้วก็เอามาย้อมเองทอเอง
ค่ะ ค่ะ
มีตอนนี้พี่ว่ามีอยู่ไม่กี่หมู่บ้านที่ในประเทศไทยที่นี่เป็นที่หนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในนางรอง
อยู่ตรงไหนคะอ่ะมีเวลาสั้นๆ
อยู่ อยู่ติดกับเอ่อ ชุมชนแคคตัสเลยค่ะ ชื่อหมู่บ้านหนองตะไก้นะคะ
เอาว่าไปที่เดียวถ้าสงสัยไปพบมัคคุเทศก์อย่างพี่ยิ้มธัญวลัยทัศนสนวิจารณ์เนาะที่จะมีหลายๆอย่างครบเป็นความสมบูรณ์แบบของบุรีรัมย์ที่มีจุดเด่นและมีคนที่เป็นพลังดีๆอย่างพี่พวกเรารายการฟ้าสายไปศิริวัลขอบคุณพี่มากๆเดี๋ยวมีโอกาสเราแวะเวียนมาพูดคุยกันอีกนะคะ
อำเภอนางรอง ค่ะ
ที่อยากให้กำลังใจอะไรสั้นๆสามสิบวิสั้นๆเลยค่ะ
ขอบคุณ ได้ค่ะพี่คิดว่าทุกคนเนี่ยอยากทำทุกอย่างเลยอ่ะแต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดก่อนอ่ะ แล้วเรียนรู้นะคะที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆเราอย่ายอมแพ้เราต้องต้องต้องยืนหยัดที่จะทำมันมันก็จะ
ค่ะ อ่า ได้
ทำให้ไปต่อได้แน่นอนค่ะ
ค่ะขอบ
ต้องคิดยาวๆค่ะ
คิดยาวๆนะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเอ่อปุ้มสิริวัลนพรัตน์ลาคุณผู้ฟังไปตรงนี้พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับฟ้าสายไปสิริวัลพรุ่งนี้มาคุยเรื่องการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ของไทยด้วยเราเราลาไปก่อนนะคะดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงเข้าใจง่ายฟ้าใสบายสิริวัลกับสิริวัลนพรัตน์และกูรูระดับประเทศทุกด้าน